ถ้าเรานึกถึงจักรวาลที่ล้ำหน้าอย่าง Star Wars เราก็คงต้องพูดถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อะไรอะไรก็ดูดี และก็สะดวกกว่าปัจจุบันหลายเท่า ทั้งการคมนาคมหรือว่าการเดินทางไปจนถึงการค้าขาย และการทำสงคราม แน่นอนว่าด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเหล่านั้น มันก็ได้สรรสร้างเครื่องจักรสงครามมากมาย ที่เป็นทั้งประโยชน์ และก็โทษต่อกาแล็กซี่ และถ้าใครก็ตามได้ถือครองอาวุธ หรือเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุด คนผู้นั้นเลยครับจะมีอำนาจในการปกครองทั้งกาแล็กซี่ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุดเหล่านั้นกัน ซึ่งมันจะเป็นเหล่าดวงดาวมรณะ อาวุธมหาปลัยที่สามารถช่วงชิงแสงจากดาวดวงอื่นไปได้ โดยการทำลายพวกมันให้แหลกเป็นจุณ และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถมากดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่ กระผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย สำหรับพวกดาวมรณะเหล่านี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ดวงด้วยกัน 2 ดวงแรกก็จะเป็นพวก Death Star นะครับ Death Star 1 แล้วก็ Death Star 2 ดวงที่ 3 ก็จะเป็น starkiller base โดยที่ผมจะเริ่มเล่าข้อมูลไปตามๆไทม์ไลน์นะครับ และเราก็มาเริ่มกันที่ Death Star 1 Death Star ก็จะเป็นสถานีอวกาศขนาดมหึมา ที่มีอาวุธทำลายล้างขั้นสูงสุดในจักรวาล Star Wars ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ Death Star นั้นจะถูกสร้างขึ้นโดยจักรวรรดิกาแล็กติก เพื่อเป็นเครื่องมือใช้สร้างความหวาดกลัว และแสดงถึงอำนาจของจักรวรรดิหลักๆก็จะใช้ในการข่มขู่ เพื่อให้ดาวดวงต่างๆนั้นยอมจำนน ชื่อเต็มของ Death Star ดวงแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า DS1 Orbital Battle Station ขนาดของมันสามารถระบุเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางที่ยาวประมาณ 150 กิโลเมตร ถ้าเป็นดาวโลกของเราก็จะอยู่ที่ 12,000 กิโลเมตร และถ้าเป็นดวงจันทร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,400 กิโลเมตร ถ้าเกิดมีการมาเทียบกับดาวเคราะห์หรือว่าดวงจันทร์เนี่ย มันก็ถือเป็นดาวที่มีขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าก็ตามชื่อมันแหละมันคือ Death Star ถ้าใหญ่กว่านั้นก็คงเป็น Death World ถ้าเกิดเราไปเทียบในสเกลของดวงดาวเนี่ย มันก็เล็กนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นเครื่องจักรสงคราม ถ้ามาเทียบกับพวกรถถังหรือว่าหุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ย Death Star นั้นใหญ่กว่ามาก และตัวมันใช้พลังงานจากเตาปฏิกรณ์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานขั้นสูงและหายากมากๆ ตัวมันสามารถจุลูกเรือได้ประมาณ 1-2 ล้านคน และก็ droid อีกประมาณ 400,000 ตัว ในที่นี้ก็ยังไม่รวมถึงพวกยาน TIE Fighter หรือว่าเครื่องจักรสงครามต่างๆ ที่จะเข้าเก็บผ่านลงจอดในบริเวณเส้นรอบวงของดาวมรณะ และ Death Star มันจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับสถานีอวกาศ มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศมาตั้งแต่แรกทำให้ภายในจะต้องมีระบบปรับอากาศ ที่จะทำให้ผู้คนอาศัยอยู่ได้ และเจ้าดาวมรณะเนี่ยก็จะมี hyperdrive ที่ทำให้ตัวมันสามารถเคลื่อนที่ได้ ไม่ได้แค่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง และถ้าเกิดคุณเคยมีความคิดเสี้ยวหนึ่งว่า ถ้าเกิด Death Star มันจะหันมายิงเราจริงๆเนี่ยเราก็น่าจะพอหลบทันนะครับ เพราะว่ามันก็เปรียบเสมือนกับดวงดาวที่กว่าจะหมุนกว่าจะหันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมแต่ก็อยากจะบอกไว้เลยว่าคุณคิดผิด เพราะว่าเจ้า Death Star หรือว่าดาวมรณะเนี่ยมันสามารถหันหน้าได้แบบคือถือว่าไวนะครับจากในหนังลองดูนะครับถึงแม้ว่า Death Star จะมีขนาดใหญ่ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของมันเนี่ยเราสามารถรับรู้ได้ด้วยตาเปล่า เพราะว่าก็แน่นอนแหละมันมีระบบขับเคลื่อนมี hyperdrive และแหล่งพลังงานที่มหาศาล และในส่วนความสามารถหลักของมันนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นความสามารถในการทำลายล้างดวงดาว ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว จากลำแสงที่สุดจะเจิดจ้า จนพาเราเหงื่อตก ผมจึงอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ ไข่ Grooming เครื่องเล็มขนที่ช่วยคุณดูแลรักษาจุดซ่อนเร้นได้อย่างดีเยี่ยม แถมยังมากับดีไซน์และกระทัดรัดสีดำเท่บาดใจ แต่ไม่บาดใครแน่นอน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผู้ชายทุกคนควรมีติดบ้าน เนื่องจากเจ้าไข่เนี่ยสามารถใช้เล็มขนได้ทุกส่วนบนร่างกายเลย ใช้โกนจุดไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นขนคุด เพราะว่าใบมีดทำมาจากพรีเมียมเซรามิกและจะไม่โดนผิวหนังโดยตรงทำให้ไม่เกิดอาการคันหรือว่าแสบ และแน่นอนว่าจะไม่เป็นสนิมตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้เสร็จแล้วก็ล้างน้ำได้เลย เพราะว่ากันน้ำแบบ 100%ใช้งานง่ายดูแลก็ง่ายสำหรับใครที่อยากลองดูแลรักษาร่างกายตัวเองเนี่ยแนะนำเลยนะครับพอเราเตะบอลตีแบดตีตะกร้อเนี่ยขนที่มากจนเกินไปเหล่านั้น มันก็จะนำไปสู่การหมักหมมที่อาจจะนำไปสู่เชื้อราหรือว่าเชื้อโรคต่างๆได้สำหรับตัวผมเนี่ยก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับพอเห็นว่าขนเริ่มยาวก็หยิบมาไถได้เลยปืดๆสะดวกมากๆ และสำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้และสนใจเนี่ยตอนนี้เขาก็มีโปรดีๆสำหรับคนที่อยากลองเป็นเจ้าของไข่ Grooming ด้วยกับโปรพิเศษกลางเดือนในวันที่ 15 พฤษภาคม เจ้าเครื่องไข่จะลดราคาเหลือแค่เพียง 1,400 บาทเท่านั้น ซึ่งโปรนี้มีผลถึง 3 ทุ่มของวันที่ 15 เท่านั้นนะ และถ้าเกิดอยากตามไปช็อปก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย แนะนำว่าให้จิ้มลิงก์ไปนะครับ ถ้าเกิดไป search เองเนี่ยอาจจะเจอกับร้านปลอมที่ขายของปลอมก็ได้ โอเค แล้วเราก็มาว่ากันต่อ โดยที่หลักการในการปล่อยลำแสงของมันเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับ lightsaber อยู่ โดยการปล่อยลำแสงผ่าน kyber crystal ซึ่งถ้าใครอยากรู้หลักการทำงานของ lightsaber เนี่ยก็สามารถตามไปดูที่คลิปเก่าของผมได้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของการออกแบบและก็โครงสร้างของ Death Star นะครับ Death Star นั้นจะถูกออกแบบและถูกสร้างโดย กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ ภายใต้การดูแลของผู้อำนวยการเครนิก ก่อนที่จะโดน seal ไปโดย Grand Moff ทาคินซึ่งมีกาเลนเออร์โซเป็นหนึ่งในผู้ออกแบบหลัก และถูกบังคับให้ทำงานในโครงการนี้สำหรับโครงการนี้ก็จะถูกออกแบบหรือว่าถูกร่างไว้แล้วตั้งแต่ก่อนสงครามโคลน อย่างที่เราได้มีโอกาสเห็นแปลน Death Star กันในหนังนะ และก็จะมีการเริ่มต้นการก่อสร้างในช่วงปลายของสงครามโคลน การก่อสร้าง Death Star 1เนี่ยขอบอกเลยนะครับว่าใช้เวลานานมากๆ นานแบบที่ไม่ควรจะเป็น ถ้าให้นับเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 ปี และ Death Star จะมีโอกาสแสดงแสนยานุภาพให้ฝ่ายกบฏเห็นเป็นครั้งแรกในภาค Rogue One ซึ่งเป็นการยิงแบบมินินะครับ low power ไม่ได้เอาถึงขั้นดาวระเบิด แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่มีการโชว์พลังของ Death Star แบบเต็มสูบก็คือใน Star Wars ภาค A New Hope ที่จักรวรรดิได้ใช้มันในการทำลายดาวเคราะห์ทั้งดวง เพื่อหมายที่จะกดดันและข่มขู่เจ้าหญิงเลอา โดยที่เหตุการณ์มันก็ห่างจากกันไม่มาก จนสุดท้ายทางด้านฝ่ายกบฏในตอนนั้น ก็สามารถขโมยแปลน Death Star มาได้ เพื่อใช้ในการหาจุดอ่อนที่ทางด้านกาเลนเออร์โซได้วางเอาไว้สำหรับจุดอ่อนของมันก็จะเป็นช่องระบายอากาศที่มุ่งตรงไปยังห้องพลังงาน ซึ่งก็ได้ luke skywalker ปล่อยโปรตอนตอร์ปิโดจากยาน X-Wing เข้าไปยังช่องระบายอากาศนั้น แบบดูดซวบเข้าไปเลยนะ เลยทำให้ Death Star ดวงที่ 1 ถูกทำลายในเวลาต่อมา จนเมื่อเวลาผ่านไปนะครับจักรวรรดิก็ได้สร้าง Death Star ดวงใหม่ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเท่าตัว และดูเหมือนจะสร้างได้ไวกว่า รวมไปถึงมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย ก็คือพี่แกแก้และก็เสริมทั้งหมด ยกเว้นตรงจุดอ่อน เพราะว่าทางด้านจักรวรรดิกาแล็กติกเนี่ยก็ไม่รู้ถึงจุดอ่อนนี้เลยทำให้ Death Star 2 นั้นต้องถูกทำลายอย่างง่ายดาย ทีนี้ระหว่าง Death Star 1 และก็ Death Star 2 เนี่ยมันจะมี topic ที่สำคัญอยู่นะครับนั่นก็คือความแตกต่างเรื่องเวลาในการสร้าง ลองสังเกตกันดูดีๆนะครับว่าระยะเวลาในการสร้าง Death Star ดวงที่ 1 กับดวงที่2เนี่ยมันต่างกันมากๆนะครับดวงแรกเนี่ยใช้เวลาในการสร้างนับ 20 ปี ตั้งแต่ช่วงท้ายๆของ Star Wars Episode 3 หลังจากที่พาลพาทินได้เปลี่ยนระบบการปกครองเป็นรูปแบบจักรวรรดิเลยทำให้สามารถเริ่มโปรเจกต์นี้ได้ จน Death Star ดวงแรกเนี่ยก็มาเสร็จสิ้นในช่วงของ Rogue One ถ้าใจนับตามไทม์ไลน์เนี่ยเผลอๆ Death Star ดวงแรก อายุอาจจะไล่ๆกับ luke และเลอาเลยก็ว่าได้ คือประมาณ 19-20 ปีอะแต่พอมาในช่วง Death Star ดวงที่ 2 มันกลับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ ก็คือสร้างในช่วง Episode 5 และก็ 6 แต่ก็คือมันยังไม่เสร็จนะครับ เพียงแต่ว่างานมันคืบหน้าไปมากกว่า 50% แล้ว ทั้งๆที่เวลามันก็ผ่านมาไม่นานมากนัก และแถมขนาดของมันยังใหญ่กว่า Death Star ดวงที่ 1 ด้วยซ้ำ และจากข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับ มันก็นำไปสู่คำถามที่เราสงสัยกันนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น โดยที่ผมก็จะมีคำตอบของคำถามนี้อยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือ ข้อแรกจักรวรรดิในตอนนั้นยังใหม่มากๆ และเพิ่งเปลี่ยนจากระบบสาธารณรัฐมาเป็นระบบจักรวรรดิทำให้จักรพรรดิพาวาชินในตอนนั้น ออกตัวแรงไม่ได้นะครับในการสร้าง Death Star เพราะว่ามันก็เป็นอาวุธที่ใช้ในการทำลายล้างดาวอื่นๆ และถ้าจักรวรรดิกระเฮี้ยนกระหือรือในการสร้าง Death Star นี้มากจนเกินไปเหล่าสมาชิกในสภาเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าจะต้องถูกมันจ่อหน้าเข้าสักวัน มันก็เลยทำให้การสร้าง Death Star เนี่ยค่อนข้างล่าช้านะครับเพราะว่ารีดเงินมาใช้กับโปรเจกต์นี้โดยตรงไม่ได้ ก็เลยต้องซุ่มๆสร้าง แต่พอมาในช่วงหลังจักรวรรดิกาแล็กติกก็เริ่มปีกกล้าขาแข็งพาวาชินก็ได้ออกตัวว่ากูนี่แหละคือจักรพรรดิชั่ว ก็เลยรีดเลือดปู และสร้าง Death Star อย่างเต็มสูบ และนั่นมันก็เป็นเหตุผลข้อแรกมาในข้อที่2นะครับก็คือจักรวรรดิในตอนนั้นมีโปรเจกต์แฝงที่ใช้ทรัพยากรเยอะมากๆ ที่หลักๆก็จะเป็นโปรเจกต์ Necromancer เนี่ยแหละครับ ซึ่งจะเป็นการโคลนร่างของพาลพาทีนขึ้นมาใหม่ เพื่อคอยอยู่ปกครองจักรวาลนี้แบบชั่วกัปชั่วกัลป์ แต่ถ้าว่าการโคลนแบบที่พาลพาทีนต้องการเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบง่ายๆนะครับ โอเค การโคลนในตอนนั้นมันก็สามารถทำได้เลยครับ อย่างเช่น Jango Fett ที่ก็สามารถให้กำเนิดร่างโคลนที่มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าว่าสิ่งที่พาลพาทีนต้องการ มันไม่ใช่แค่ร่างโคลน อย่างที่รู้กันนะครับว่าในจักรวาลนี้ ความแข็งแกร่งมันวัดกันที่ค่า midichlorian หรือว่าต้นทุนตั้งแต่เกิด ที่จะเปรียบเสมือนกับเซลล์อยู่ในร่างกายคนนั้นๆ ซึ่งภาคหลังจักรวาลหนังก็ดูจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องค่า midichlorian แล้วนะครับ ในปัจจุบันก็ AR มีเรื่องโอเวอร์ก็เพ้อถึง Force นะครับ บอก Force นำพา Force อย่างงู้นอย่างนี้ ก็โอเค midichlorian เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับกราฟสูงสุดของตัวละครนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีต้นทุนนี้มาน้อย พลังสูงสุดก็จะสู้คนที่มีต้นทุนนี้เยอะไม่ได้ อย่างเช่น anakin skywalker หรือว่า darth vader ตัวละครเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มีค่า midichlorian ในร่างกาย สูงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ทำให้การใช้ Force ต่างๆเนี่ยจะทรงพลังมากๆ และกราฟจะอยู่สูงกว่าคนทั่วไป และคือโอบิวันที่ไม่ได้มีค่า midichlorian สูงขนาดนั้น ก็จะไม่สามารถทำท่าที่นี่บราซิล และก็เหวี่ยงหินใส่ darth vader ได้แบบนั้น ส่วนตัวผมคิดว่ามันเวอร์ไปมาก เพราะว่าเฮียแกจะเป็นสายดาบปัดป้องมากกว่า และทีนี้เราก็น่าจะพอรู้ถึงเรื่องค่า midichlorian ไปแบบคร่าวๆแล้วนะครับ โดยที่การโคลนแบบที่พาลพาทีนต้องการเนี่ยคือการโคลนร่างกายและเอา midichlorian ไปด้วย เพราะว่ามันก็เป็นพลังหลักของจักรพรรดิด้วยนะ ตัวแกก็ไม่ได้มีมันน้อยๆด้วย ถ้าเกิดปกครองต่อไปโดยที่ร่างกายไม่มี midichlorian เนี่ย แน่นอนนะครับว่าสักวันจะถูกโค่นล้มทำให้จักรพรรดิพาลพาทีนเนี่ยทุ่มงบไปที่โปรเจกต์นี้เยอะมากๆ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การสร้าง Death Star นั้นล่าช้า และก็เหตุผลข้อที่ 3 นะครับก็คือหนึ่งในผู้ออกแบบ Death Star อย่างกาเรนเออร์โซได้มีการหลบหนี แน่นอนนะครับว่าตัวละครกาเรนเออร์โซเนี่ยถือเป็นบุคคลสำคัญในการสร้าง Death Star มากๆ พอเฮียแกหายตัวไปเนี่ยโปรเจกต์มันก็ไม่เคลื่อนนะครับ และงานที่แกได้รับเนี่ยมันเป็นงานออกแบบอาวุธ หรือเครื่องยิงลำแสงทำลายดาวนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดส่วนที่เหลือทะเลอะทะล่าสร้างต่อไปเนี่ยแล้วกาเรนเออร์โซกลับมาทำงาน มันก็จะต้องล้มแบบกันเลย และนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Death Star 1ถึงใช้เวลาถึง 20 ปีในการสร้าง โดยที่นั่นมันก็เป็นดาวทำลายล้างรุ่นพ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นลูกกันบ้าง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Death Star มาแบบเต็มสูบและเกิดจากการซุ่มสร้างมาเป็นระยะเวลานาน แถมยังทำมันควบคู่กับโปรเจกต์ยาน Star Destroyer นับพันลำ และดาวมรณะดวงใหม่ที่เราจะมาว่ากันนั่นก็คือ Starkiller Base จอมพิฆาตดวงดาว Starkiller Base นั้นก็จะเป็นดวงดาวขนาดใหญ่ ที่ถูกดัดแปลงมาให้เป็นอาวุธของ First Order ซึ่งจะต่างจาก Death Star ตรงที่มันไม่ได้ถูกสร้างมาแบบทั้งดวง แต่มันจะถูกปรับแต่งจากดาวอีรัม ซึ่งเป็นดาวศักดิ์สิทธิ์ของเจไดที่จะมีไคเบอร์คริสตัลอุดมสมบูรณ์มากๆบนดาว ชื่อของ Starkiller Base นั้นมีที่มามาจากตัวละครในเกม Star Wars Force Unleashed อย่างการเรนมาเล็กที่จะมีชื่อว่า Star Killer ซึ่งมันก็ Inception นะครับ เพราะว่าชื่อ Star Killer เนี่ยมันเป็นชื่อเก่าในบทของ Luke Skywalker ก็คือ Luke Starkiller นั่นเอง Starkiller Base นั้นมีขนาดใหญ่มากๆนะครับถ้าเทียบกับพวก Death Star ดาวดวงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 660 กิโลเมตร ซึ่งจะใหญ่กว่า Death Star 1 ประมาณ 4 เท่า และระยะเวลาในการใช้สร้างเนี่ยก็น่าจะหลายสิบปีแน่นอน มี 20-30 ปีแน่ละเผลอๆอายุก็น่าจะพอๆกับไคโลเรนนี่แหละ ต่ำๆก็น่าจะเริ่มตั้งแต่จอมพลทรอนกลับมาในซีรีส์อโซกาซึ่งมันจะเป็นรากฐานที่ทำให้ First Order กลับมาเรืองอำนาจ ในการสร้าง Starkiller Base แน่นอนนะครับว่ามันมาจากดาวทั่วไป และพอเราเห็นโครงสร้างในหนัง วิธีในการสร้างก็คงหนีไม่พ้นการขุด และน่าจะขุดกันแบบยับๆเลยด้วย พอขุดเสร็จก็ถึงคราวก่อสร้างเลยครับ วางรากฐานวางวงจรต่างๆ โดยที่โครงสร้างของมันก็จะมีตั้งแต่บนผิวดาว และก็ใต้ผิวดาว ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคนออกแบบแบรนด์ แต่ก็น่าจะลอกมาจาก Death Star อยู่ส่วนหนึ่ง แหล่งพลังงานของดาว ถ้าใช้ดาวนะครับก็น่าจะเป็นพวกแหล่งพลังงานจากเตาปฏิกรณ์ต่างๆ หรือไม่ก็เอาพลังมาจากแกนดาวนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานที่ใช้ในการยิงแล้วก็ มันก็จะดูดมาจากดวงอาทิตย์ที่มันอยู่ในระบบสุริยะ ซึ่งมันจะดูดพลังจากดวงอาทิตย์ดวงนั้นๆ จนกว่ามันจะมืดดับ และก็ทำการกักเก็บพลังงานเหล่านั้น แล้วค่อยปล่อยมาเป็นลำแสงที่มีพลังงานสูง ความเร็วของลำแสงนั้นสามารถทะลุผ่าน hyperspace หรือว่ามิติวาร์ปได้เลย อานุภาพของมันสามารถทำลายล้างและระเบิดดาวเคราะห์ได้ในทั้งระบบ จากการยิงแค่เพียงนัดเดียว ตอนแรกลำแสงก็ยิงไปเส้นเดียวเลยครับ สักพักมันแตกปลาย และค่อยมุ่งหน้าเข้าหาเป้าหมายที่มันต้องการ และตัวแปรหลักที่ทำให้ลำแสงของมันมีอานุภาพสูงเช่นนี้เนี่ย มันก็คือ kyber crystal คือเรื่องลำแสงหรือเรื่องพลังงานเนี่ยนึกไม่ออกบอก kyber crystal นะครับ เพราะว่ามันจะรับพลังงานมาในรูปแบบหนึ่ง และก็จะมาถูกรวมที่ kyber crystal จากนั้นมันจะสำแดงมาเป็นพลังงานในรูปแบบที่เข้มข้นกว่าเดิมมาก ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับ Death Star แต่ถ้าว่า Death Star นี่ one shot one kill นะครับสำหรับ Starkiller Base เนี่ย one shot multi kill ลำแสงเส้นเดียว เสียวทั้งระบบสุริยะ โดยในจุดนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าการคำนวณหรือว่าการหาจุดที่เลเซอร์มันจะไปตกกระทบเนี่ยมันน่าจะยากเอามากๆ ถ้าเพี้ยนนิดเดียวเนี่ยผมว่ามีเรื่อง และคือภาพสุดท้ายของดวงดาวที่ตกเป็นเป้าหมายเนี่ยมันโคตรจะน่าสิ้นหวัง ในนาทีที่ลำแสงมรณะจะโจมตีถูกผิวดาว มันก็จะเกิดเป็นแสงสีแดงแห่งวันสิ้นโลก ก่อนที่ดาวดวงนั้นจะแหลกเป็นจุณ และก็มาในส่วนระบบป้องกันของตัวดาวนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องมีกรอบพลังเพื่อป้องกันผู้รุกราน แต่ว่าในหนังก็มีคนโชว์ให้เราดูไปแล้วนะครับว่ามันสามารถบินฝ่าไปได้ ผ่านการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง เพราะว่ากรอบพลังมันก็จะมีการกระพริบอยู่ ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่เร็วกว่าการกระพริบนั้น มันก็จะสามารถฝ่าไปได้ แต่ก็ต้องวัดดวงกันให้ดีนะครับว่า คุณจะสามารถออกจากวาร์ปได้ถูกจังหวะหรือเปล่า ถ้าออกไม่ดีมีชนผิวดาวแน่นอน และนอกจากกรอบพลังแล้วบน Starkiller Base เนี่ยมันก็จะมีป้อมปืนและก็กองยานคอยคุ้มกัน และในส่วนของลูกเรือหรือว่าผู้คนที่อยู่บนดาวเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะครับว่ามีกันอยู่กี่คน ขั้นต่ำก็น่าจะหลักล้านแหละ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า Starkiller Base เนี่ยมันไม่ใช่ฐานหลักของ First Order แต่จะเป็นยาน Supremacy ต่างหากที่ผู้นำสูงสุดของ First Order อย่าง Snoke ได้พำนักอยู่ที่นั่น และก็ชะตากรรมของ starkiller base เนี่ยก็ไม่ต่างจากรุ่นพ่อนะครับ ตัวมันจะถูกทำลายด้วยจุดอ่อนเดิม ก็คือแกนพลังงานหลัก แต่อันนี้โชคดีหน่อยนะครับ ไม่ได้ง่ายแบบ Death Star ที่วางท่ออากาศเปิดโล่งพร้อม say hello เข้าสู่ห้องแกนพลังงาน แต่สำหรับ starkiller base เนี่ยต้องบินเข้าไปแบบเทพๆ และไล่ยิงตามท่อจ่ายพลังงาน ตัวดาวถึงจะระเบิด ซึ่งมันจะเป็นจุดจบของดาวมรณะดวงสุดท้าย และจากที่ได้ฟังกันมา ทุกคนก็น่าจะพอรู้นะครับว่าไอ้เจ้าดาวมรณะพวกนี้เนี่ยมันมีความอันตรายเป็นอย่างมาก แต่ก็ใช่ว่าจะไร้เทียมทาน และก็จากภาพยนตร์หรือว่าในหนังที่เราดูกันเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นมันแค่ ดาวมรณะดวงเดียวโดดๆนะครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยลองคิดว่า เอ้ย ถ้าเกิดมันเป็นสงครามระหว่างดาวมรณะหลายดวงล่ะ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่างฝ่ายต่างมีดาวมรณะ กับอาวุธที่ยิงตูมเดียวแล้วก็จอด ถ้าเกิดมันมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ย มันอาจจะเกิดสไตล์การต่อสู้รูปแบบใหม่ขึ้นมาก็ได้ คือแบบสงครามดาวเคราะห์ยกดาวไปตีกัน หรือไม่ก็คอยหามุมเล็งเหมาะๆไม่ก็หลบหลังดาวนู้นดาวนี้นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจ แต่ถึงยังไงซะ ผู้คนในกาแล็กซี่เนี่ยก็คงต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คงจะไม่ยอมให้ศัตรูมีอาวุธมหาประลัยเช่นนี้แน่นอน และนี่แหละครับก็จะเป็นเรื่องราวของเหล่าดาวแห่งการทำลายล้าง ยังไงถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบจริงๆเนี่ยก็อย่าเก็บมันเอาไว้นะ สามารถแสดงออกมาผ่านการกดไลค์ กด sub กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Super Thanks กดอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ และผมจะทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเรื่อยๆเลย และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครกันเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยที่ผมก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios.